วัสดีค่ะ พบกับพี่แมวนะคะที่ Deepal Galax สาขาวงแหวนกาญจนานะคะ วันนี้พี่แมวก็อยู่กับเจ้ารถคันนี้นะคะ ก็เป็นรถไฟฟ้า 100% นะคะ รุ่น S07 ของเรานะคะ เป็นรถมอเตอร์เดียวนะคะ แล้วก็แรงม้าสูงสุดเขาอยู่ที่ 258 แรงม้านะคะ แรงบิดของเขานะคะอยู่ที่ 320 นะคะนิวตันเมตรเลยจริงๆนะคะ ความจุของแบตเตอรี่ของเราก็อยู่ที่ 66.8 กิโลวัตต์นะคะ สามารถวิ่งได้ไกลถึง 485 กิโลต่อ 1 การชาร์จนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้า ขับไปไหนไกลๆได้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วง คันนี้นะคะพี่แมวมีการนัดหมายส่งมอบกันวันนี้นะคะ ตอน 11 โมงนะคะ เดี๋ยวลูกค้ากำลังเดินทางมานะคะ แต่ว่าตอนนี้พี่แมวก็จะพามาชมมาดูรอบๆตัวรถค่ะว่าคันนี้นะคะเป็นรถแบบ 5 ที่นั่งนะคะสไตล์ SUV นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมี ground clearance นะคะ ค่อนข้างสูงจากพื้นนะคะ เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาฝนตกนะคะ น้ำขังหรือน้ำท่วมนะคะ ได้โดยง่ายและสบายมากๆเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เป็นสีดำเงา มันจะมี glitter สีน้ำเงินสลับเลื่อมๆอยู่ในตัวรถนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่สามารถมองเห็นสีน้ำเงินชัดเท่าไหร่นะคะ ต้องขับรถออกไปนะคะ ตากแดดหรืออยู่บนถนนนะคะ บอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะคะสำหรับสีดำคันนี้นะคะ รถของเราก็มีทั้งหมด 6 สีนะคะ สวยทุกสีนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกจับจองเป็นเจ้าของได้สีไหนก็ได้นะคะ พี่แมวมีรถพร้อมส่งเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะเป็นการแต่งแบบเรียบๆสวยหรูนะคะ ลูกค้าแค่ให้พี่แมวนะคะ ติดฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะ รอบคันของเรานะคะ ก็จะเป็น 80% นะคะบานหน้า 60 นะคะ ส่วนซันรูฟของเรานะคะ ก็ 80% เช่นกันนะคะ เมื่อลูกค้าสั่งนะคะ ให้พี่แมวติดตั้ง พี่แมวก็ทำตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ เดี๋ยวพี่แมวพาไปดูตัวซันรูฟนะคะ นี่ค่ะซันรูฟ 80% ของเรานะคะ ก็สวยงามประมาณนี้นะคะ มาดูด้านหน้าตัวรถนะคะ ด้านหน้าตัวรถของเรานะคะ ก็ดีไซน์นะคะ แบบสปอร์ตสวยหรูนะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าไฟเลี้ยว ไฟหรี่ของเรานะคะ ไฟสปอตไลท์ของเราก็เป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเราก็จะเป็นแบบ daytime ด้วยนะคะ มีกล้องนะคะ กล้องหน้านะคะ กล้องรอบคัน 360 องศานะคะ แล้วก็ความปลอดภัย safety คันนี้มีอย่าง เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น lane keep นะเตือนก่อนการชนแล้วก็ช่วยเบรกฉุกเฉินนะคะ มีให้หมดเลยค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ขอบ 20 เลย ยางของเราจะอยู่ที่ 25545 นะคะ R20 นะคะ ล้อใหญ่ขนาดนี้สมรรถนะในการขับขี่บอกได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับดีไซน์มือจับของเรานะคะ เป็นแบบเรียบหรูนะคะ แต่เพื่อตอนนี้พี่แมวเปิดล็อกรถไว้มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ กล้องรอบคันมีให้หมดนะคะ แล้วก็เป็นกระจก frameless 2ชั้นนะคะ ตามนี้เลย เดี๋ยวตามพี่แมวมาดูด้านหลังกันนิดนะคะ ประตูท้ายด้านหลังของเรานะคะ ดูไฟก่อนนะคะ ไฟของเรานะคะ ดีไซน์เป็นรูปกลีบใบไม้นะคะ ยาวแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้เห็นไหมคะ สวยมาก นี่ตามนี้แล้วก็ยังมีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยของเรานะคะ เป็นประตูไฟฟ้า นะคะ เปิดใช้งานง่ายนะคะ ถ้าปิดด้วยมือก็ปิดตามนี้กดก็ปิดได้เลยค่ะ ของเราคันนี้นะคะเป็นสีส้มนะคะ รอบตัวรถเป็นด้านในเป็นสีส้มนะคะ สวยทั้งคันนะคะ เบาะนะคะเรายังไม่ได้แกะพลาสติกออกนะคะ เดี๋ยวรอลูกค้ามาตรวจรับก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่แมวจะแกะให้ลูกค้านะคะ เบาะไฟฟ้าของเรานะคะ เป็นไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ด้านคนขับนะคะ control ได้ปรับได้ 6 ทิศทางนะคะ ส่วนคนนั่งได้ 4 ทิศทางมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay ได้เลยนะคะ แล้วก็มี Wireless Charge ให้คุณลูกค้า 1 ตำแหน่งนะคะ 40 วัตต์นะคะ ก็โหมดการขับของเรานะคะ รุ่นนี้เราจะมีโหมดการขับให้ทั้งหมด 4 โหมดนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะที่จะมา test drive นะคะ หรือทดลองขับนะคะ หรือว่าจะถามเรื่องสเปครถราคารถ หรือว่าการจัดไฟแนนซ์ใดๆก็ตามนะคะ แคมเปญโปรโมชั่นต่างๆนะคะ โทรหาพี่แมวได้เลยนะคะ พี่แมวยินดีรับสายตลอดเวลานะคะ พี่แมวฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้พี่แมวด้วยนะคะ กดแชร์ให้พี่แมวเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ